สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับครูพีอีกแล้วนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนาะครูก็มี ภาพมาให้นักเรียนเนี่ยลอง สังเกตดูสิครับว่าเจ้าแก้วน้ำในภาพเนี่ย ทำมาจากวัสดุอะไรครับ ทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะครับแล้ว มีสมบัติยังไงบ้างครับเพราะอะไรถึงใช้พลาสติกมาทำแก้วน้ำอันนี้ เพราะว่ามัน ไม่ดูดซับน้ำหรือว่ากันน้ำนั่นเองนะครับ เวลาใส่น้ำลงไปเนี่ยมันก็เลยไม่รั่วไม่ซึมเนาะ ต่อมานะครับคือนี่เลยเบาะรองนั่งเบาะรองนั่งทำมาจากวัสดุอะไรมั่ง มีผ้าอย่างเดียวไหม มีอะไรอีก มีนุ่นเนาะ ทำไมถึงต้องใส่นุ่นเข้ามาด้วยล่ะครับเพราะอะไร เพราะว่านุ่นทำให้เป็นยังไงนุ่มเนาะเวลานั่งเนี่ยมันก็ นุ่มสบายเนาะ เราก็รู้แล้วเนาะว่า วัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียวนะครับอย่างเช่นเบาะรองนั่งอันนี้เนาะที่ทำมาจากผ้าแล้วก็นุ่นเลยนะครับแล้วนักเรียนรู้ไหมครับว่าเขามีวิธีหรือว่าการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของต่างๆยังไงบ้าง ถ้ายังไม่รู้นะครับเราก็มาทำกิจกรรมของเรากันในวันนี้เลยเนาะในเรื่อง การเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง ไปดูสิ่งที่เราจะต้องใช้ในกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่านะครับ วัสดุที่เราจะต้องใช้เนาะก็มี ผ้าพลาสติกยางโลหะแก้วกระดาษนะครับก็มี6อย่างนะครับวัสดุของเราเนาะ ต่อไปนะครับก็ไปดูวิธีทำกิจกรรมของเรากันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับคือครูเนี่ยจะให้เด็กๆนะครับสังเกตสมบัติของวัสดุเนาะว่ามีสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับวัสดุของเราทั้ง6อย่างอันนี้เนาะ เมื่อสังเกตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีสถานการณ์เนาะมาให้เด็กๆเนี่ยได้วิเคราะห์ได้อภิปรายกันเนาะว่า จะทำสิ่งของชิ้นนี้จะใช้วัสดุชนิดไหนดีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูวิดีโอสมบัติของวัสดุชนิดต่างๆกันดีกว่าครับว่ามีสมบัติเป็นยังไงกันบ้างเนาะถ้าพร้อมแล้วนะก็ไปดูกันเลยครับ ก็ดูวิดีโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะว่า วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ ผ้ากันก่อนเลยนะครับผ้าเนี่ยมีสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ ผ้า ดูดซับน้ำเนาะนุ่ม ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ทึบนะครับต่อมาพลาสติกครับมีสมบัติเป็นยังไงบ้างครับจากวิดีโอ ไม่ดูดซับน้ำนะครับแข็งไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ใสด้วยนะครับ ต่อมาก็คือยางนะครับยางเป็นยังไง ยางไม่ดูดซับน้ำ นุ่ม ยืดหยุ่นแล้วก็ทึบนะครับ ต่อมาครับโลหะ โลหะแน่นอนครับไม่ดูดซับน้ำแข็ง ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ทึบนะครับ ต่อมาก็คือแก้วนั่นเองแก้วเป็นยังไง แก้วไม่ดูดซับน้ำแข็งนะครับไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ใสเนาะ ต่อมาคือ กระดาษนี่กระดาษแน่นอนครับก็คือดูดซับน้ำแข็งนะครับไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ทึบด้วย แล้วก็ ระบุสมบัติต่างๆของวัสดุกันแล้วเนาะ จากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปนะครับก็เป็นพลาสติกชนิดที่ใสนะครับแต่ก็มีพลาสติกชนิดอื่นด้วยนะครับมีทั้งแบบทึบที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็แบบขุ่นแบบนี้เนาะ แล้วมาดูเรื่องของผ้ากันดีกว่าบางคนบอกว่ายืดได้ยืดไม่ได้เนาะเพราะว่าผ้าเนี่ยมีทั้งแบบที่ไม่ยืดหยุ่นเนาะแล้วก็แบบที่ยืดหยุ่นที่เห็นในภาพอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์แรกของเรานะครับข้าวตูเนี่ยต้องการทำกล่องดินสอที่แข็งแรงกันน้ำได้ นักเรียนคิดว่าควรจะเลือกใช้วัสดุชนิดใดครับเพราะว่ามีสมบัติเป็นยังไงบ้าง ดูที่สมบัติก็คือแข็งแรงแล้วก็กันน้ำได้ เป็นวัสดุชนิดไหนได้บ้างครับ ก็คือ พลาสติกโลหะแล้วก็แก้วนั่นเองเนาะ เอาวัสดุชนิดไหนมาทำกล่องดินสอให้ข้าวตูดีครับ สำหรับครูนะครับครูจะเลือก พลาสติกนะครับเพราะว่า มีความแข็งแรงที่พอเหมาะเลยนะครับแล้วก็ กันน้ำได้ด้วยเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบากว่าโลหะแล้วก็แก้วด้วยนะครับ ที่ครู ไม่ใช้โลหะก็เพราะว่ามันอาจจะขึ้นสนิมได้เนาะพอใช้ไปนานๆแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะด้วยทำให้กระเป๋าหนักเนาะ ต่อมาแก้วก็คือ กลัวว่ามันจะแตกนะครับเพราะว่าแก้วเนี่ยมันค่อนข้างมีความเปราะเนาะถ้ามันแตกอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยก็ อันตรายน่าดูเลยนะครับแต่ก็ แล้วแต่นักเรียนนะครับว่าจะเลือกใช้วัสดุชนิดไหนเนาะก็ไม่ผิดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ทำ ประโยชน์ในเรื่องไหนในเรื่องอะไรนะครับ ต่อมาครับสถานการณ์ที่2พ่อของข้าวตูต้องการทำประตูห้องที่แข็งแรงและสามารถมองผ่านประตูได้ก็คือมองทะลุได้นั่นเอง ควรเลือกใช้วัสดุชนิดใด เพราะมีสมบัติเป็นยังไง แน่นอนเลยอันนี้ง่ายมาก พ่อข้าวตูต้องการสมบัติเป็นยังไงที่แข็งแรงแล้วก็มองทะลุได้ มี แค่นี้เท่านั้นคือ พลาสติกแล้วก็แก้วนะครับ นักเรียนคิดว่าควรเอา วัสดุชนิดไหนดีครับ มาดูพลาสติกก่อนนะครับพลาสติกเนี่ยมีความแข็งแรงที่ ก็พอใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักเบา มองผ่านประตูได้นะครับทะลุได้เป็นพลาสติกใสเนาะ ส่วนแก้วนะครับก็มีความแข็งแรงแต่ว่า มีน้ำหนักที่เยอะนะครับแก้วหรือกระจกนั่นเองก็คือประตูกระจกนั่นแหละ น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยนะครับมองทะลุได้อันนี้ใสแจ๋วมาก แต่ว่าแก้วนะครับเวลาที่มันแตก หรือกระจกเนี่ยเวลาที่มันแตกนะครับมันก็จะ เป็นอันตรายได้เนาะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นักเรียนเลยนะครับว่าจะเลือกใช้วัสดุชนิดไหนเนาะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ต่อมาสถานการณ์ที่3นะครับก็คือแม่ของข้าวตูเนี่ยต้องการตัดชุดกันเปื้อนสำหรับใช้ในครัว ควรจะเลือกใช้วัสดุชนิดใดเพราะมีสมบัติเป็นยังไง อันนี้ที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากันมากับชุดกันเปื้อนหรือผ้ากันเปื้อนนะครับแน่นอนเลยไม่พ้น ผ้ากับพลาสติกใช่ไหม มาดูของผ้าก่อนนะครับผ้าเนี่ยมีสมบัติที่ดูดซับน้ำเนาะมีความนุ่ม ระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ ส่วนพลาสติกครับไม่ดูดซับน้ำแน่นอน ไม่มีของเหลวหรือน้ำอะไรกระเด็น ทะลุผ้ากันเปื้อนมาถึงเสื้อเราแน่นอนครับ แล้วก็มีความใส นะแต่ระบายอากาศไม่ดีนะครับ ผ้าเนี่ยก็จะใช้ได้หลายครั้งนะเพราะว่านำมาซักได้ส่วนพลาสติกเนี่ยก็ ถ้าชำรุดหรือขาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะซ่อมยากเนาะ ทางนี้ก็ ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับว่าชอบ ผ้ากันเปื้อนที่ทำมาจากวัสดุชนิดไหนนะครับระหว่างผ้ากับพลาสติก ในส่วนตัวของครูนะครับครูขอเลือกผ้าเนาะเพราะว่ามันมีความนุ่มมันใส่มันสบายกว่ามันระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ ต่อมาครับสถานการณ์ที่4ครับ คุณยายของข้าวตูเนี่ยต้องการถุงมือสำหรับล้างห้องน้ำควรจะเลือกใช้วัสดุชนิดใดครับเพราะว่ามีสมบัติเป็นยังไง ถุงมือแน่นอนครับถุงมือก็ต้องทำมาจาก ไม่พลาสติกก็ยางเนาะเพราะว่าเป็นถุงมือสำหรับล้างห้องน้ำนะครับมันจะต้องมี สมบัติในการกันน้ำเนาะหรือว่าไม่ดูดซับน้ำนั่นเอง มาดูที่พลาสติกก่อนนะครับพลาสติกเนี่ยกันน้ำได้นะครับแต่ว่ามันมีความบางเนาะ ใช้ไม่กี่ครั้งอาจจะขาดได้นะครับ ส่วนของยางนะครับมีความหนามีความเหนียวยืดหยุ่น ก็น่าจะใช้ได้หลายครั้งนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับว่าจะใช้แบบ พลาสติกหรือว่ายางนะครับ แต่ว่าพลาสติกเนี่ยค่อนข้างเหมาะสำหรับใช้ ไม่กี่ครั้งแล้วทิ้งนะครับถ้ายางใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยจะเสียดายน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าเราควรที่จะใช้วัสดุให้คุ้มค่ามากที่สุดเนาะ เราก็รู้แล้วนะครับว่า เรามีการเลือก วัสดุเนี่ยมาใช้ทำวัตถุยังไงกันบ้างนะครับ เราก็พิจารณาจากสมบัติต่างๆของ วัสดุนั่นเองเนาะ คำถามนะครับก็คือ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติ เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ ก็ ที่เหมือนกันอย่างเช่นพลาสติกกับ แก้วเนาะที่มีความใสเหมือนกันนะครับมีความแข็งเหมือนกันไม่ดูดซับน้ำเหมือนกัน แต่ว่าที่ต่างกันเนี่ยก็อย่างเช่น กระดาษกับยางนะครับที่ กระดาษดูดซับน้ำยางไม่ดูดซับน้ำนะครับ ยางมีความยืดหยุ่นกระดาษไม่ยืดหยุ่นนะครับ ก็คือสมบัติของวัสดุเนี่ยก็จะมีทั้งที่เหมือนแล้วก็ที่แตกต่างกันเนาะ ซึ่ง ในการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุเนี่ยพิจารณาจากสิ่งใด เมื่อกี้เราพิจารณาจากอะไรบ้างนะความใสความแข็งแรงการดูดซับน้ำ ความเหนียวเนาะสิ่งเหล่านี้คืออะไร ก็คือสมบัติของวัสดุนั่นเองนะครับ เราก็พิจารณาจากสมบัติต่างๆเนาะ ของวัสดุที่เราจะมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับก็คือ วัสดุแต่ละชนิดนะครับมีสมบัติแตกต่างหรือเหมือนกันเนาะจึงนำมาใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันตามสมบัติของวัสดุนั้นๆนะครับการเลือกใช้วัสดุมาทำเป็นวัตถุเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุที่จะต้องมีความเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่า เรามีวิธีการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุยังไงนะครับ ครูก็มีคำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันไปเนาะ ก็คือ ถ้าต้องการที่จะสร้างเรือของเล่นนะครับที่ลอยน้ำได้ ควรจะเลือกวัสดุที่มีสมบัติเป็นยังไงครับแล้วก็เพราะอะไร ถ้าจะให้ลอยน้ำได้มันจะต้อง กันน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง มีบางคนบอกว่าพลาสติกกับแก้วนะครับ ก็ใช่เลยครับแต่ครูขอเลือกพลาสติกเนาะเพราะว่าพลาสติกเนี่ยเราสามารถที่จะตัดเองได้นะครับสามารถทำให้เป็นรูปร่างอย่างอื่นได้นะครับเป็นเรือรูปแบบต่างๆเนาะ ใช้พลาสติกนะครับเพราะว่าพลาสติกเป็นยังไงกันน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนั่นเองเนาะ วันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนในเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะครับ ก็มา ติดตามในเรื่องต่อไปได้นะครับจากคลิปที่อยู่ตรงนี้เนาะจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวมา รอชมกันเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของเรานั่นเองเนาะ อยากรู้ก็ รอติดตามนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย